สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ที่เขื่อนป่าสักนะครับ วันนี้เราอยู่ทะเลน้ำจืดครับ ป่าสักปีนี้อุดมสมบูรณ์จริงๆครับน้ำเกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเขตภาคกลางเรา น้ำเต็มเขื่อนป่าสักรอบที่สองนะครับปีนี้นะครับ มองเห็นทะเลน้ำจืดครับท่านผู้ชม เราไปดูใกล้ๆกันเลยครับ ปีนี้ฝนดีครับในภาคกลางนะครับ ฟังจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ฝนดีมากในภาคกลาง ร้อยละหกสิบนะครับของพื้นที่เลยนะครับของภาคกลาง ส่งผลให้น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ย เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์รอบที่สองแล้วนะครับแล้วก็เขื่อนต่างๆที่ภาคกลางนะครับ เขื่อนกระเสียวก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทับเสลาก็ร้อยกว่าแล้วนะครับ มีเรือพาเที่ยวครับ มีร่มชูชีพให้นะครับ ที่ทะเลน้ำจืดนะครับก็มีเรือนำเที่ยวครับผม ใส่ร่มชูชีพเที่ยวเกาะขายหัวเราะนะครับแต่ตอนนี้ท่วมอยู่นะครับ <laughs> น่าจะไปไม่เห็นนะครับสะพานร้างกลางน้ำก็ท่วมมิดเลยนะครับ ต้องรอในช่วงฤดูแล้งนะครับไปเที่ยวทะเลอ่าเกาะ ขายหัวเราะแล้วก็สะพานร้างกลางน้ำนะครับเป็น unseen ของลพบุรีครับ ภาคกลางนะครับ น้ำเยอะมาก แล้วก็ฝนเยอะมาก น้ำเต็มทุกเขื่อนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขื่อนป่าสักรอบที่สองแล้วก็ เขื่อนทับเสลานี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ครับผมเขื่อนกระเสียวนี่เท่ากับเขื่อนป่าสักนะเมื่อวานนี้แต่วันนี้ก็ขึ้นมาน่าจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วละครับเพราะว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้ น้ำในเขื่อน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในช่วงเย็นมาผมว่าขึ้นเป็นร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตกันช่วงบ่ายนะครับว่าขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ สำหรับผมผมว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์รอบที่สองแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมจ๊ะเอ๋ Channel จนจบคลิปนะครับก็มาอัปเดตน้ำให้ฟังนะครับว่าภาคกลางนะครับปริมาณฝนนะครับ เยอะมากในช่วงนี้นะครับ ร้อยละหกสิบของพื้นที่เลยนะครับยังไงก็เฝ้าระมัดระวังกันนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเฝ้าระวังและติดตามนะครับว่าจะมีพายุนะครับมาอีกลูกหรือเปล่านะครับ น้ำเราจะขึ้นมา ท่วมนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับท่วมพื้นที่ออกกำลังกายและท่าปลาเนี่ย อีกหรือเปล่านะครับก็มาติดตามรับชมและรับฟังกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ มารอลุ้นนะครับ พายุฝนจะมาทำให้น้ำล้นหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้คือน้ำเต็มแล้วนะครับเต็มเขื่อนครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ภาคกลางนะครับ น้ำเยอะมาก แล้วก็ฝนเยอะมาก น้ำเต็มทุกเขื่อนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขื่อนป่าสักรอบที่สองแล้วก็ เขื่อนทับเสลานี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ครับผมเขื่อนกระเสียวนี่เข้ากับเขื่อนป่าสักนะเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ขึ้นมาน่าจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้ น้ำในเขื่อน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงเย็นมาผมว่าขึ้นเป็นร้อยแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตกันช่วงบ่ายนะครับว่าขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ